ยักษ์ครับโอ้โหใหญ่มาก ไซใหญ่ไซใหญ่โชว์หน่อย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  ลูก โชว์ปลาช่อนหน่อยโอ้โหไซโลครับไซโล มาแล้วครับ โอ้ยช่อนมาแล้วไอ้ช่อนมาแล้วไอ้ช่อนมาแล้ว ครับมาครับผู้ชมครับผู้ชม เอา มาครับ แวะเข้ามาชมเข้ามาครับวันนี้ช่องแลนครไทยปลาดุกมาแล้วปลาดุกมาแล้วปลาช่อนปลาช่อนขนาดกลางขนาดโลไปแล้วครับ ขนาดโล น้ำลดแล้วครับนี่ครับเราจะได้ลุ้นว่าปลาตัวใหญ่ขนาดไหน อ้าวโชว์นะครับใครได้ตัวใหญ่โชว์เลย ครับ ไงผู้ชมต้องได้เห็นตัวใหญ่ๆของเรา อ่าขยับเข้ามาเจ๊เอ๋ทางนี้เอ๋เอ๋เอ๋นี่ไอ้ไอ้ช่อนไอ้ช่อน ไอ้ดุกไอ้ดุกระวังครับจับดุกระวังดุกตัวใหญ่ <laughs> โอ้ไอ้ดุกมาแล้วครับไอ้ดุกมาแล้ว ให้ผู้ชมดูชัดๆนะครับวันนี้นะครับพิกัดที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับวันนี้ ช่องแหลนครไทยถ่ายทอดสดครับ ลงปลาครับเหมาเหมาสะเขาเรียกว่าเหมาสะ อันนี้ครับวันนี้ ทีมงานเจ๊เอเสื้อแดงครับ ไอ้หนุ่มนักรักครับตอบ อ่าตอบเฟซทั้งคืน ตัวใหญ่มากครับเหลือไซส์ตัวใหญ่เลย มาครับดูกันครับดูกันครับ อ่า เหมาสะครับเหมาสะวันนี้ ทีมงานเหมาสะ ได้ตัวใหญ่โชว์เลย ลูกอุดได้แล้วลูกอุดได้แล้ว โชว์ลูกอุดโชว์โชว์ ว้ายเอาโยนโยนหนีแล้วครับอันตรายอันตรายงูครับอันนี้งูไม่ใช่ปลาไหล <laughs> เจองูครับเจองู ปลาดุกครับปลาดุกได้แล้วปลาดุกได้แล้ว ฮะ <laughs> เจองูครับเจองู อ่าเอาเอาขึ้นฝั่งครับงูครับงูอันนี้งู <laughs> เจองูครับเจองูหาปลาเจองู <laughs> เด็กหนีตายกันไปเลย ตัวใหญ่มากครับตัวใหญ่มากเลย ครับเหมาเหมาสาครับเหมาสาวันนี้ดูช่อนใหญ่ช่อนยักษ์ครับช่อนยักษ์ โอ้เจองูอีกแล้วครับงูครับตกลงหาปลาหรือหางู ครับฝากกดแชร์ครับฝากกดแชร์ครับ โอ้ตัวใหญ่มาก โอ้โห หาปลาเจองูครับหาปลาเจองู สดๆเลยครับสดๆเลยที่นี่ที่เดียวครับแลนครไทยฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยวิถีบ้านๆครับวิถีบ้านๆ เจอตัวใหญ่โชว์เลยครับอ้าวปลาดุกนามาแล้ว ใส่ขีดครับใส่ขีด ดูเลยครับดูเลย ถ้าได้ช่อน เมื่อกี้ใส่โลนะครับไปแล้ว อ่าใส่โลไปแล้วครับเมื่อกี้ใส่โล ไอช่อนใส่โลไปแล้ว อ่า ดูครับดูครับท่านผู้ชมขอบคุณครับ หกผู้ชมครับไอช่อนไอช่อนไอดุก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  ไอชี้ชี้ชี้เป้าด้วยชี้เป้าด้วยไอดุกครับไอดุกครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหปลานะครับน้ำเริ่มลดปลาเริ่มเยอะระวังไปปลาดุกครับจับให้ถูกวิธี จับให้ถูกวิธี ฝากกดแชร์ครับฝากกดแชร์ครับช่วยกันช่วยกันครับวันนี้วิถีบ้านๆไอเอระวังนะครับลองปลาดุกครับปลาดุกตัวใหญ่มาก ปลาดุกตัวใหญ่ครับ ระวังงูด้วยลูกแยกปลาไหลระวังงูกับปลาไหลให้ดี <laughs> เราได้เห็นบรรยากาศครับวิถีบ้านๆของเราพิกัดที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ อ่าใครที่กลับบ้านแล้วนะครับอยากมีปลา ทานอร่อยๆครับปลาสะธรรมชาติครับวันนี้ ดูบรรยากาศเลยครับ ขอบคุณครับผู้ชมสิบเจ็ดท่านครับขอบคุณครับที่กำลังชม ฝากกดติดตามแลนครไทยครับวิถีบ้านๆครับวันนี้เรา อยู่ด้วยกันยาวๆ ครับโทรศัพท์อาจจะไม่สามารถไลฟ์ได้นานนะครับแต่ยังไงเราจะเห็นบรรยากาศ อยู่ในความทรงจำกันนะครับอ่าดูนะครับโอ้โห เอาครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับวันนี้โอ้โหผู้ชมเยอะมากเลย ครับไอ้ถ้าไอ้ช็อตไอ้ดุกไอ้ดุกเยอะครับไอ้ดุกเยอะ ไอ้ดุกเยอะมากเลย อย่าเดินอย่าเดินครับปลาดุกอันตราย ฝากกดแชร์ครับขอบคุณสิบผู้ชมครับวันนี้ อ่า ขอบคุณครับบรรยากาศดูนะครับนี่ดูวิถีบ้านๆเราพิกัดที่กาฬสินธุ์ครับ
ตอนนั้นหนูเห็นแต่พี่จ้าเอ๋เหยียบ
โอ้นะครับ ดูความปลอดภัยด้วย ไอช่อนยักษ์ยังไม่ออกครับไอช่อนยักษ์ออกแล้วตัวหนึ่งครับ เกือบสองโลครับไอช่อนยักษ์ อ่าเหลือแล้วต่อไปจะเป็นปลาล้วนๆ
อยู่ตรงนั้นไหมลงไปเลย
โอ้ด้านหลังโอ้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 อยู่ใหญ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 ่เคลียร์ใหญ่เลยเคลียร์ใหญ่เลย เออ เอาแล้วเซียนอูได้แล้วเซียนอูได้ปลาดุกนาแล้วครับ อ่าปลาดุกนาแพงมากหน้านี้ ครับ เหมาเลยครับวันนี้สระในช่างใหญ่ครับวันนี้ <laughs> วันนี้โอ้โหระดับเซียนมาเจอกันครับ
กบกระโดดเต็ม
โอ้กบน้อยกบใหญ่วิ่งกันพล่านนะครับ เฮ้ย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 อะไรครับเอาไอ้ช่อนโชว์หน่อยช่อนโชว์หน่อย ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาอ่านนะครับน้อง
ตรงนี้ก็ต
<laughs> ครับครับเลือกปลาครับมีปลามีงูครับคัดแยกให้ดีมีปลาไหลครับปลาไหลประมาณได้เจ็ดโลนะครับ
ตรงนั้นน่ะป้าป้าตรงนู้น
ปลาไหลไซส์ใหญ่มานะปลาไหลไซส์ใหญ่
ลูกจอยคะ
ดูบรรยากาศครับดูบรรยากาศขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณเราไม่สามารถอ่านคอมเมนต์ของท่านได้นะครับเพราะว่าโอ้โหแดดส่องมาก เรา สูบน้ำออกตั้งนานนะครับวันนี้ วันนี้ครับบรรยากาศครับปลาไอช่อนยักษ์ไอช่อนยักษ์ ดูไอช่อนยักษ์ก่อน ปลาเริ่มเยอะครับเนี่ยครับเริ่มจะได้ปลาแล้ว
มองเห็น
ครับขอบคุณครับที่กดกดไลค์กดหัวใจครับกดหัวใจให้หน่อยๆ กดไลค์ให้พองามครับวันนี้ โอ้ตัวใหญ่ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่โชว์ไซส์ใหญ่หน่อย ปลาอาจจะบวมๆเลยเพราะโดนผักตบครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับวันนี้อ่ะ ดูกันยาวๆ
อยู่ตรงไม้ไผ่ตรงนั้น
นี่ก็บรรยากาศวิถีบ้านๆครับ
อยู่ตรงไม้ไผ่ตรงนั้น ค่อยไม่ไป
โหนะครับอ่ะ จังจริงครับจังจริงเลย เฮ้ยดุกยักษ์ดุกยักษ์เอาโชว์โชว์ดุกยักษ์ โอ้โห ยักษ์จริง อ่ะแล้วเสียงกรี๊ดมาแล้ว ไฟใหญ่มาแล้ว นุ่นปลายังเยอะอยู่ครับยังเอาไม่หมดเลย งูก็เยอะครับปลาก็เยอะ เราให้ดูบรรยากาศนะครับวันนี้ วิถีบ้านๆครับ เรียนรู้ได้ด้วยตนเอง อ้าวไปครับวันนี้ มีหลายเซียนครับไม่มีแต่เซียนหลัง เอาไอ้ได้แล้วตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่โอ้โหไอ้ดุกยักษ์ครับไอ้ดุกยักษ์มาแล้วโอ้โหดุกนาครับราคาแพง โอ้โหวันนี้เราเอาไปเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องครับวันนี้พี่น้องจะมาจากกรุงเทพเยอะ เราหาปลา ไปเป็นเสบียง ไอ้เสื้อแดงไม่ทำอะไรครับวันนี้ไม่ขายของเลยมาหาปลาเลย กลางคืนก็ไม่ยอมนอนคุยแต่กับผู้สาว อ๋อโอ้ไอ้ดุกไอ้ดุกแล้วไอ้ดุกแล้ว โอ้ยจับต้องระวังครับจับปลาดุก จับต้องระวัง